สนไม่ปิ๊บเราเล่นตีสาม เล่นตีสามเดี๋ยวกูไปชวนต้มมาแต่ไม่รู้ต้มจะเล่นหรือเปล่า สนไหมเดี๋ยวไปชวนให้ เล่นในเมืองแน่เลย ไม่ใช่คำขอร้องมันคือการบังคับ มันบังคับไม่ต้มไม่ได้ต้มเล่นมอนฮันอยู่ ไม่รู้มันคือ ถ้าเกิดว่าต้มไม่เล่นก็คือต้มไม่ต้องล่าแย้ต่อ ถ้าจะให้ต้มหยุดล่าแย้ก็คือต้องสักพักหนึ่งอ่ะ
Enemy armor is hit.
อ้าวไม่ reflex ช้าเฉยคนนี้ คนนี้ reflex ช้า
Enemy armor is damaged.
ไม่ใช่ช้าจริง
Enemy hit.
เย้ย game sense ช้ามากอะโอ้แย่แล้ว อนาคตของนาย ไม่อยากจะคิดคำนวณ
Penetration.
ถ้ายังเล่นเก๊ๆกังๆแบบนี้มัน นี่มันบอทสนามมาชัดเลยอะ
Got him. Penetration.
ว่าเล่นในมือถือแม่งก็ไม่ได้อยู่แล้วถ้ามึงเก่งมาก พออะ
Enemy hit.
บางทีมือถือไม่ชนะไม่ใช่บางทีอะมือถือชนะคอมแน่นอน 100% อะ
Gotcha.
มันอยู่ที่ game sense แล้ว เก็บ reflex แล้ว reflex ไวมันก็ชนะ ซูนูถอยมา
Penetration.
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ กูช่วยมึงอยู่คน เดียวเพื่อน
Enemy armor is hit.
I can
Track hit. Enemy armor is damaged.
T29 คันเดียวแม่งโฮกันอย่างนานอะ แบบ oh no
Penetration.
ทำไมตอนกูเล่นใน PC ทำไม Hellcat มันยากจังวะทำไมกูเล่นในนี้มันง่ายจังวะโคตรง่ายเลย ใน PC แม่งกูหันปืนทีนึงกูร้องไห้เลยอะ อะไรวะ วงแทงบิดนี่มันเกมเด็กจริงๆ
Penetration.
เฮ้ย
Enemy armor is damaged.
ยังมองไม่เห็น Ghost
We just dinged them.
ยิงให้หน่อยยิงให้ หน่อยยิงให้หน่อย ไอ้ <laughs> หาตายแล้วทีนี้ เอาดิเอาจริงดิ ว้าว ว้าว อะอะไรมึงยิงกูเด้งสองรอบละ
We're immobilized.
มันตลกมากไหมวะ
Enemy armor is hit.
ตลกมากปะวะ
Enemy vehicle destroyed.
ไอ้หัวติดเลย โย่ อิหยังวะ <laughs> อิหยังวะงงเลย